น้ำตาล ถ้าสิเทน้องทิมอย่าเฉือนนิ่มๆอย่าทิมให้เจ็บย้อนหลัง บอกกันนะดีถ้าสิมีใครทางอยากสิลอยเราบ่ห่าง เมื่อทางสิเทน้อง
ขวดลดไปอย่างละ9 บาท ที่79เหลือ70เอาไม่ก็ดี70 70 80ได้
อันนี้เอาไปต้มหรือเอาไปตากแห้งที่เหลือ มาหลายได้เหลือสามมัด
ชิมมือแม่ชิมมือได้เด้อ
ตากแห้งต้มเป็นยา
ครับลูกละ15 3ลูก40แม่7ลูก80 บาทแม่
ค่อยปีนขย่งขย่งโก่งลงมา จนโตจะยืดเมื่อไหร่นี่ ยืดจนหด วันนี้วันพระนะคะ ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ตัดสดๆเลยจ้า
ขอบคุณครับ
วันพระ
แม่วันพระ
แค่นี้ก็เป็นมากกว่านี้
ถั่ว10 บาทนะครับถั่ว10 บาทจ้าแตง2ถุง30 บาทนะครับถุงละโลกว่าๆทั้งนั้นครับมาเลือกเอาก็ได้ดื้อ
กินไม่ดูนะ
ครับพ่อแม่พี่น้อง เราเอาถุงคนเลย2ถุง30นะครับแตงข้าวสดนะครับ
ไปยืมร้านอื่นได้ไหมพี่หนูจะมาแกร้านพี่ เพราะว่าหนูไม่มีตังค์ทน ไปยืมร้านอื่นได้ไหมคะ
อันเมียกำนันเอาผ้าอีตู้มาให้ลูกค้าในมัดหนึ่ง
ดีใจมดเลย ดีใจมดเลย
ไก่บ้านไหมคะ
ก้อยหอมไปอีตู้ ที่แกงอ่อมดี โอ้เปิดแกงเนาะ เปิดแกงเฮ็ดด้วยเนาะ ตาล่าเลยครับ
มะปรางจ้ามะปราง
ถุงกี่บาทนี่
20 บาทจ้า พริกก็สวย
อันนี้ก่อนไหมสวยกว่า เขาห้องมา
สแกนก็ได้แค่ก่อน ตำหินตำหนันหันเลี้ยง
โอนมันจิ้มหลายตัวสแกนเอาแป๊บเดียวของเจ้า ของเจ้าก็สแกนได้
ของข่อยบ่มีค่ะบ่ได้เฮ็ดค่ะ ป้าแม่
ของน้อง
แม่ในบ้านเขาเลย
แม่ก็อยู่ทุกคนว่าก็ออกใจ แม่ย่า เราเป็นที่เหลือเบาหวานขึ้น อันว่าลูกให้ยุดขึ้นเข้ามาเป็นตีห่า
เป็นโลด
มันยังเป็นมันห้อนหลายมันละ
แม่เหรอ
ตัวเล็กจ้า50 บาท50 บาทจ้า แก้วตำบลเด้อ
วันนี้ กินวันนี้
20ค่ะแดงที่20ค่ะ
ตอนนี้กูมาของผม
ทองแกงบวชบวชเกลือบวชมัน มันต้มน้ำขิงน้ำรากบัว นะครับ มะม่วงเบาน้ำปลาหวานชิมฟรีนะครับ ต้นนาครับโลละ150ครับ สีเหลือง ดอกไม้จ้า
มาก่อน 20เลยค่ะร้อนๆเลยนะคะ ค่ะได้ ค่าฝากลูกหนึ่งเด้อ ค่าฝากลูกหนึ่ง จ้า
ขายอยู่นะ น้องขายจะขายอยู่นะ